ครับมื้อนี้พ่อไหล Channel ก็สิ ตามฮอยหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนะครับ ตามฮอยเพิ่นที่มาจำพรรษาอยู่ ภูงัวนะครับ พรรษาที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อย พศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ ครับตะกี้แต่ก่อนก็สิเป็นสะพานไม้นะครับ สะพานไม้มันก็เพิ่นก็พัฒนามา เป็นสะพาน เหล็ก ราวเหล็กน้อยๆนะครับ แต่ก่อนหลวงปู่เฮาก็ พาไม่ออกพ่อออก บ้านดอนเสียดเนี่ยนะครับ เฮ็ดสะพานขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปบนดอยภูงัวนะครับ บนหลังภูงัวนะครับ ครับคู่มือนี้ก็เจ้าอาวาสเพิ่นก็ ท่านพระอาจารย์หลวงปู่ทองคำเนาะครับ หลวงปู่ทองคำเพิ่น ได้มาสืบต่อของหลวงปู่จวนนะครับ ตะกี้แต่ก่อนก็อาจสิสัญจรลำบากนะครับ การบิณฑบาต ของครูบาอาจารย์สมัยตะกี้ ก็สิปีนเครือปีนหน้าผาปีนหยังลงมาบิณฑบาตนะครับ ทางบิณฑบาตก็ไกลครับ จาก ที่พักก็ไกล เจ็ดแปดโลนะครับ ครับก็เพื่อสิขึ้นมาฮอด ถึงเครื่องกลางแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเมื่อยอยู่คือกัน โดนๆก็ได้ขึ้นมานะครับ วิวรอบรอบข้างล่างแล้วครับ สวยงามครับ มองไปก็จะเห็นภูทอกภูงัวภูสิงห์นะครับ เรียงรายกัน สวยงามครับ ครับย่างป่าต่อนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แถวป่า เสียงนกเสียงกระรอกก็ ดัง แซวอยู่เนาะครับ เสียงธรรมชาติ เงียบสงบดีนะครับ ยินแต่เสียงบ่เห็นโตครับ สภาพก็ยังคง คล้ายๆเก่านะครับ ตั้งแต่ สามสิบกว่าปีขึ้นหลัง ก็ยังอนุรักษ์ได้อยู่นะครับ สงบดีนะครับ ครับศาลาหลังนี้แหละครับที่ผมมาอยู่ผม พ้อสิ่งมหัศจรรย์นะครับ มือนั้นเป็นมือวันศีลพอดีนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ แก้วเสด็จนะครับ เป็นแก้วเสด็จ ศาลาหลังนี้ก็เปลี่ยนแปลงจาก ต่ำ ขึ้นมาเป็นสูงนะครับเพิ่นก็ยกสูงยกระดับขึ้นมานะครับ ขึ้นมาถึงศาลาก็เห็นหลวงปู่เฮานะครับหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนั่งเป็นพระประธานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกราบเพิ่นข้าวนะครับเนาะ กุฏิหลังนี้ก็ยังอยู่คือเก่านะครับรู้สึกว่าภูมิใจดีใจครับที่มาเห็นภาพเก่าๆนะครับ กุฏิหลวงปู่สมทรายเนาะเพิ่นสร้างนะครับ หลวงปู่สมทราย แต่ก่อนหลวงปู่สมทรายก็เคยได้ มาธุดงค์แถบแถวภูงัวกันนะครับกับหลวงปู่ฝันนะครับ แล้วครับกุฏิหลังนี้แหละครับที่ผีหลอกเณรอึ่งมาหลอกผมอยู่หมดคืนนะครับ จนบ่ได้หลับบ่ได้นอน ติดตามท่านพระอาจารย์สวัสดิ์มานะครับท่านพระอาจารย์สวัสดิ์ปิยะธัมโม ก็ต้องขอกราบ ขอกราบขออภัยเพิ่นหลายๆนะครับที่เอ่ยชื่อเพิ่นนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวแก่กับ หลวงปู่ครับ คืนนั้นผีก็กวนผมหมดคืนนะครับ ท่านว่าสิไปนอนนำกับท่านพระอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ บ่ให้นอนนำนะครับ <laughs> เป็นเด็กน้อยนะครับ ครับวิวของบนก็สวยงามนะครับ แล้วไปข้างล่างก็ เห็นภูทอก ภูทอกใหญ่ ภูกิ่ว ภูสิงห์นะครับ งามครับงาม ครับนี่ก็เป็นเดินหิน เป็นพระลานหินกว้างใหญ่นะครับ แต่สมัยหลวงปู่เฮามาอยู่ใหม่เพิ่นมานั่งปั่นปฏิโมกข์นะครับเพิ่นมานั่งปั่นปฏิโมกข์อยู่นี่แหละครับ ตามที่เพิ่นเคยเล่าสู่ฟังนะครับ ก็มีกระต่ายน้อย ตัวหนึ่ง ก็สิออกมาฟังเพิ่นปั่นปฏิโมกข์ ทุกมื้อนะครับ ผม เห็นแสงไฟประหลาดนะครับผมก็คิดว่าเป็น ไฟพระธาตุนะครับ แต่สมัยตะกี้นะครับ ก็มาตกอยู่เดินนี่แหละครับแสงไฟ แสงไฟนั้นหุ่ง สว่างเห็นไปหมดนะครับเห็นหอดเงาไม้เห็นต้นไม้เห็นไปหมดนะครับ แสงหุ่งคักครับสว่างครับ ครับ เสียงซ่าๆอยู่หั่นก็คือเสียงน้ำตกเจ็ดสีนะครับ น้ำตกเจ็ดสี ใกล้น้ำตกเจ็ดสีแล้ว สมัยแต่ก่อนครูบาอาจารย์เพิ่นสิบ่เอิ้นน้ำตกเจ็ดสีเด้ครับ เพิ่นสิเอิ้นน้ำตกชะอามนะครับ น้ำตกชะอาม ครับน้ำตกเจ็ดสีนี่ก็ สิมีชาวบ้านมาเที่ยวครับ เริ่มเริ่มชาวบ้านมาเที่ยว มันก็ร้อนเนาะครับ ก็พากันไปนั่งตรงน้ำตกนะครับ ก็เกิดแสงประกายออกมาเป็นเจ็ดสี เป็นรุ้งเจ็ดสีนะครับ ก็เลยพากันเอิ้นน้ำตกเจ็ดสีเท่าคุมื้อนี้ครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เอิ้นน้ำตกสะอามเนาะครับ สมัยแต่กี้เนาะครับ ก็คล้ายๆกันกับ น้ำห้วยบังบาทนั่นแหละครับ สมัยแต่กี้หลวงปู่ฝันนะครับ ผมก็ได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นเว้ามานะครับ ว่า ว่าหลวงปู่ฝันเพิ่นมาล้างบาตรใส่นะครับ พวกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เลยเอิ้นห้วยล้างบาตรนะครับ ห้วยล้างบาตร อันนี้ผมบ่ได้ สิเฮ็ดให้ชื่อเปลี่ยนแปลงเด้อครับเด้อ เพราะผมเอาตามที่ผมรู้จักนะครับ ถ้าผมบ่รู้ก็ขออภัยหลายๆนะครับ เป็นห้วยล้างบาตรก็เลยเอิ้นเพี้ยนมาเป็นห้วยบังบาตรเท่าคุมื้อนี้ครับ ครับวิวข้างล่างครับ ใกล้ๆกับน้ำตกเจ็ดสีนะครับ บ่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้เสียวนะครับเนาะ รู้สึกว่าเสียวๆอยู่ <laughs> ครับพรรษายี่สิบสองถึงยี่สิบห้าหลวงปู่มันก็ได้จำอยู่นี่ครับ อยู่ต่อมาก็ เกิดเหตุ สงครามนะครับ บ้านเมืองบ่สงบนั่นล่ะครับ บ้านเมืองบ่สงบ ทหารอเมริกันก็เลยทิ่มระเบิด ลงภูงัวนี่สามลูกนะครับ ปรากฏว่าระเบิด ทิ่มจุดลงหม้องเพิ่นพักอาศัยก็บ่ ชนวนบ่บ่บ่จุดบ่จุดนะครับ มันบ่ระเบิดนะครับ ก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์อยู่เนาะครับเนาะ มันบ่เบิดครับอยู่ต่อมาปีพุทธศักราช สิบเอ็ดนะครับ เจ้าคณะจังหวัดก็ มีหนังสือมานิมนต์เพิ่นลงจากถ้ำบูชานะครับ ลงจากถ้ำบูชา เพราะว่าบ้านเมืองก็บ่ปกตินะครับนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ผมก็จำได้แน่บ่ได้แน่นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ ครับท้ายนี้ ผมก็กราบขออภัยที่ผมเคยเอ่ยชื่อคุณครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะบ่ได้รับอนุญาตเพิ่นนะครับ แล้วก็ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เพิ่นเข้ามาชมคลิป ผมนะครับ คลิปพ่อไหล Channel นะครับ ก็ ซอยกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อเพราะว่าเป็น น้องใหม่อยู่ครับ ก็สิ บ่ทันได้อิหยังอยู่ดอกครับอิหยังก็บ่ทันได้เป็นหยังอยู่ครับเพิ่งหัดทำนะครับ ถ้าบ่รู้เรื่องสิ่งใดก็กราบขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ ครับท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อ ที่เสียสละเวลาเข้ามาชมช่องพ่อไหล Channel นะครับนะครับ เสียสละเวลาที่เข้ามาชมช่องพ่อไหล Channel ครับแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณที่กด ไลค์กดติดตามนะครับเนาะท้ายนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ